หมูขี้ไหล เฮาเสียจังใดดีแล้วเนาะพี่น้อง จากคลิปที่แล้วเนาะพี่น้อง ในกรณีที่หมูขี้ไหลเนาะบ่ว่าจะเป็นหมูน้อยหรือหมูใหญ่ มันขี้ไหลแล้วเฮาผสมยากับอาหารให้กินแล้วก็ยังบ่ทันดีขึ้นพี่น้องนั่นคือแผนที่1ถ้าแผนที่1บ่ทันได้ผลเฮาก็ต้องมีแผนที่2ตามไปครับพี่น้อง แผนที่2ของเฮาก็คือเฮาใส่วิธีการฉีดยาครับยาที่เฮาฉีดก็คือ ยาตัวนี้ครับ คือยาโคม็อกซี่เนาะราคาก็350 บาทครับพี่น้องยาตัวนี้ ก็มี ตัวยา2ชนิดร่วมกันบ่ว่าจะเป็นแอม็อกซี่แล้วก็โคลิตินเนาะจะช่วยในเรื่องของการแก้อักเสบแก้ท้องร่วงท้องเสียนะครับโดยประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับที่เฮาใส่ก็คือ ท้องร่วงเฮาก็ใส่ได้เนาะปอดอักเสบหมูไอจังซี่ก็ใส่ได้หมูนอนส้ม หมูซึมจังซี่มันมีอาการป่วย แล้วก็ประเภทพวกไข้นางแดงเป็นผื่นแพ้ตามตัวจังซี่ครับอักเสบเฮาก็ใส่ยาตัวนี้มาตลอดก็ จากประสบการณ์ที่ใส่มามันได้ผลดีก็เลยได้เอานำมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ กับ วิธีการฉีดของเฮานะครับสำหรับหมูน้อยก็ ประมาณ10 กิโลเฮาก็ใส่ประมาณ1 ซีซี หรือ10 กิโลต่อ1 ซีซีอยู่ประมาณนี้ครับบ่ว่าจะเป็นหมูน้อยหมูใหญ่เฮาใส่ยาตัวนี้มาตลอดประจำมันได้ผลดีนะครับ อันนี้เว้าถึงกรณีที่ แผน2เนาะคือแผนแรกเฮาใส่ยาผสมอาหารให้กินแล้ว บางเทื่อบางกรณีมันก็ดีเลยครับพี่น้องก็บ่ได้มาฉีดยาแต่กรณีที่มันบ่ทันดีขึ้นเราก็ต้องใส่ยาฉีดครับสำหรับวิธีการฉีดยาของเฮาเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ แผนที่2ของเฮาก็คือใส่มาตรการกระชับพื้นที่ครับพี่น้อง มันก็จังสิแล่นหนีบ่ได้เนาะมันไม่มีหม่องแล่นเราจะได้ฉีดยาได้ง่ายๆขึ้นอันนี้ก็ฉีดไว้แน่แล้วล่ะครับบางตัวฉีดแล้วเฮาก็ตีสีไว้เนาะ ก็เป็นว่าเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับภารกิจในการฉีดยาหมูน้อยมื้อนี้เนาะในกรณีที่ รักษาหมูน้อยขี้ไหลจากที่ขี้ไหลปูดปาดจูดจาดอยู่นี่ เดี๋ยวเรามาติดตามผลกันครับว่าหลังจากสิฉีดไปแล้วมันสิดีขึ้นหรือผลเป็นจังได อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้อง เดี๋ยวเรามาติดตามผลกันครับ สำหรับหมูคอกนี้แตะก้อนกับขี้ไหลครับพี่น้อง เอาก็ได้มาร์กสีไว้แล้วก็เอายาตัวที่ ว่าก็คือโคม็อกซี่แหละครับพี่น้องมาฉีด หลังจากที่ฉีดไปแล้วมื้อสองมื้ออาการก็ดีขึ้นครับจากที่ขี้ไหลจุดจ้าดปูดปาดจนนี่ก็ขี้เป็นก้อน ท้ายเป็นก้อนครับก็กลับขึ้นมาสู่ปกติดีครับ แล้วอีกอย่างในกรณีที่ หมูเป็นผื่นจังซี่ครับพี่น้อง เป็นผื่นจังซี่ เป็นผื่นเป็นตุ่ม แผลจังซี่ แต่กรณีที่เป็นตุ่มเป็นผื่นแผลจังซี่ยาตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ครับพี่น้อง หรือหมูที่นอนซมอยู่จังซี่ บ่ลุกมากินอาหาร เฮาก็สังเกตได้เนาะคันเฮาให้อาหารแล้วก็บ่ลุกมากินอาหารเฮาก็ใส่ยาตัวนี้ฉีดเลยครับพี่น้อง หลังจากฉีดแล้วอาการก็สิดีขึ้นนี่ก็เว้าจากประสบการณ์ที่ได้เฮ็ดมา ก็อาจจะมียาตัวอื่นหรือแนวทางอื่นสำหรับพี่น้องผู้ที่ มีประสบการณ์แล้วก็ ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งเนาะ มาแบ่งมาแชร์ประสบการณ์สู่พี่น้องฟังครับ สำหรับยานั้น เป็นแนวทางสุดท้ายที่เฮาสิเลือกใช้ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการรักษาความสะอาดครับพี่น้อง ล้างคอกมันรักษาความสะอาดพ่นยาฆ่าเชื้อดูๆบุคคลภายนอก ก็งดเข้าฟาร์ม เป็นการป้องกันโรคเนาะ สำหรับข้อจำกัดของยาก็คือ ต้องงดยาก่อนเข้าโรงฆ่าสัตว์อยู่21มื้อครับพี่น้องตามฉลากเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ สำหรับคลิปนี้ สิได้นำมาเว้าสู่พี่น้องฟังเอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิฟ้าวไป ให้อาหารหมูอาหารไก่อีกทางหนึ่งก่อน จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเด้อ มีหยังสิมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังใหม่ในคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งพร้อมเด้อเพราะว่าเดี๋ยวเรามาติดตามผม สำหรับหมูน้อยเนาะหลังจากที่เราฉีดยาไปแล้ว มันสิเป็นจั่งใด คลิปหน้าว่ากัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ